สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่วัดป่าพลาญเพชรนะครับคุณผู้ชมครับตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปชมบรรยากาศของวัดกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับวัดป่าพลาญเพชรตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ ก็จะเป็นทางขึ้น ภูเขาลูกเล็กๆนะครับซึ่งไม่สูงชันเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับถนนขึ้นไปก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ แล้วผมก็ขึ้นมาถึงบริเวณ วัดแล้วนะครับจะถึงพระอุโบสถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไป ชมวัดนะครับวัดพลาญเพชรนะครับคุณผู้ชมครับ วัดพลาญเพชรก็ตั้งอยู่ที่ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่นี่ เขียนว่ากระท่อมหลวงปู่สวงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาทางนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับวัดเขาพลาญเพชรตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศภายในบริเวณวัดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชม กระท่อมหลวงปู่สวงกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าข้างในนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับไปชมกันนะครับ ทำสะพานเข้ามาก็สวยงามทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ วัดป่าพลาญเพชรนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับรูปปั้น หลวงปู่สวงนะครับนั่งอยู่ ข้างในนะครับสาธุหลวงปู่สวงครับ ลูกหลานมาเยี่ยมหลวงปู่สวงนะครับ หลังจากที่ไปชมกระท่อมหลวงปู่สวงแล้วนะครับผมจะพาทุกท่านนะครับเดิน เข้าไปชมบริเวณข้างในของ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับอยู่ด้านหลังวัดนะครับบริเวณนี้มีรูปปั้น พญานาคด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ พญานาคราชนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ สวยงามวัดหนึ่งของอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ข้างในเห็นเขียนว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินมาชมกันนะครับ โอ้สาธุโอ้สวยงามครับนี่ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันเป็นลักษณะของบ่อน้ำ เป็นตาน้ำออกมาจากโขดหินนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดิน ลอดพญานาคบริเวณนี้นะครับ สาธุ สาธุ มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้นะครับ ซึ่งข้างในก็ เป็นถ้ำนะครับคุณผู้ชมครับ มีพญานาคผุดขึ้นมาจากบริเวณนี้ ซึ่งก็ ดู ขลังแล้วก็ดูสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลอดบริเวณตรงนี้เข้าไป ดู มาไหว้เทพทันใจนะครับสาธุ นี่ก็เป็นรูปปั้นหลวงปู่สวงนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็เป็นบรรยากาศของวัดป่าพลาญเพชร อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็น่ามาเยือนนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ